สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นครูป้อมนพดลคนแปดริ้วนะครับ วันนี้ก็ อยู่ วัดเขาประตูชุมพลมาครบหนึ่งสัปดาห์ นะครับมาปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบห้า เจ็ดแปดวันแล้วล่ะนะครับ ก็มีความสุขดีครับที่นี่อากาศ เย็นสบาย เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว สถานที่ ปฏิบัติธรรม ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นศาลา ศาลาอเนกประสงค์ เอาไว้ ทำ สวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมนั่งสมาธิ แล้ว ที่แพนมาทางนี้ก็จะเป็น หอระฆังนะครับ อันนี้ก็ ครูป้อมมีส่วน เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็สมทบทุนสร้างบันได รวมกับแม่ชีเพนสมัยก่อนโน้นนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ครับพิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อใหญ่นะครับก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงจอดรถ นะครับโรงจอดรถก็ทำให้แข็งแรง จอดรถได้ สักสิบคันได้มั้ง นะครับ คานก็จะเป็นคานคอนกรีต ไม่ใช่ไม่ได้คานเหล็ก เหมือนกับทั่วๆไปเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะผุพังนะครับเป็นคาน เป็นคานคอนกรีตนะครับ กำลังจะส่องให้ดู ทางเข้าไป เขตปฏิบัติธรรมของพระนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะเข้าไป ปฏิบัติธรรมของพระนะครับเป็นเป็นทาง นะก็เดินเข้าไปก็ดูนะสุดสุดนู่นแหละครับนะ ก็เดี๋ยวลองไปชมดูนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปชมดู ครับนี่กำลังเดินไปเข้าไปสู่เขต ปฏิบัติธรรมของ หลวงพี่ ทั้งหลายนะครับ ก็คือพระ เขาเรียกว่าเขตพระ เขตชี ทางหลังไอ้ ศาลาอเนกประสงค์ก็จะเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมของแม่ชีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ พระสงฆ์นะครับก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นเขตปฏิบัติธรรมฝ่ายพระนะครับ โปรดสงบสำรวม นะครับ ผมแพนมาให้ดูทางซ้ายมืออีกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นกุฏิหลวงพ่อหลวงพ่อ เจ้าวาดนะครับเป็นหลวงพ่อเจ้าวาด ถ่ายให้ดู อะไรเอ่ยพิพิธภัณฑ์เนาะพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อใหญ่ ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหลวงพ่อใหญ่ก็ มรณภาพไป สิบปีแล้วล่ะ สิบปีแล้ว ตอนนี้ก็จะเดินเข้ามาชม มาเยี่ยมชมเขตพระนะฮะเขตพระ เขตปฏิบัติธรรมของพระนะครับ ก็เดินเข้ามา ก็ร่มรื่น สะอาดสะอ้าน สองข้างทางก็จะมีกุฏิ ของหลวงพี่ ทั้งหลายนะครับ เช่นอันนี้ก็จะเป็นกุฏิแต่ของหลวงพี่อะไรนี่ จำไม่ได้แล้ว นะครับจำไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนนี้จำได้ว่ากุฏินี้กุฏิใคร หลวงพี่อะไร พักอาศัยอยู่ แต่นานวันมานี่ก็จำไม่ได้แล้ว มันล่วงเลยมานาน เมื่อก่อนนี้ครูป้อมก็เคยมา บวชเป็นพระอยู่ที่เนี่ยพรรษาหนึ่ง รู้จะหกเดือนมั้งถ้าจำไม่ผิด ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนู่นแหละ นะครับก็มาอยู่ จำพรรษาอยู่สักหกเดือน จำได้ก็มาสักเดือน กันยามั้ง มาลาสิกขาก็นู่นมกรา ถ้าจำไม่ผิดก็เราวันที่เก้ามกรามาลาสิกขาหนาวหนาวมาก ช่วงนั้นอากาศจะเก้าองศา เนี่ยตอนนั้นมา มาจำพรรษาก็เนี่ยกุฏินี้แหละครับเนี่ยกุฏิกุฏินี้แหละ กุฏินี้เป็นกุฏิที่เมื่อก่อนนี้ ครูป้อมก็มาบวช จำพรรษาอยู่ที่นี่แหละ กุฏิเลขอะไรจำไม่ได้ละ เดี๋ยวจะไปแทงหวย นะ อ่านี่ก็จะเป็นนกยูง เอ่อเมื่อวานนี้ได้สอบถามหลวงพี่ นกยูงก็น่าจะมีสักสามสี่สิบตัวแล้วครับตอนนี้นะครับ ชายป่าก็จะมี อ่า กุฏิพระ นะครับกุฏิพระ ครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีสักเจ็ดแปดสิบกุฏิอะนะกุฏิละรูปกุฏิละรูปกุฏิละรูป อันนี้เป็นกุฏิของหลวงพ่อแจ้มั้ง น่าจะใช่ หลวงพี่แจ้นะ อันนี้ก็จะอยู่ในเขต เขตป่า นะเขตป่าแต่ก็ได้ขอใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะครับไม่ได้บุกรุก ก็อยู่เพื่อเป็นการ ดูแล ดูแลรักษา ป่าไปด้วยนะครับ ดูแลรักษาป่าไปด้วยนะครับ ผ้า ผ้ากันผ้าผ้าบังแดดบังแดดเหลืองๆนี่ก็จะเป็นกุฏิของหลวงพี่เอสนะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นกุฏิของหลวงพี่เอสก็ ตอนนั้นก็บวชพร้อมๆกันแหละ แต่เราสึกก่อนพี่เอสยังอยู่ ถึงถึงวันนี้หลวงพี่เอสน่าจะ ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง ฮะ ก็ สงบร่มรื่นมีความสุขดี สุขใดเสมอเหมือนความสงบไม่มีแน่ว่าอย่างนั้นนะครับหลวงพี่เอสก็อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว ครูป้อมอยู่แค่หกเดือนก็ลาสิกขา ครับ เออกุฏินี้กุฏิขายเอ่ย จำบ่ได้แล้ว อันนี้จำบ่ได้แล้วนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น โบสถ์กลางน้ำเวลาเราทำ ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพิธีการเช่น เอ่อ เขาเรียกอะไร ปาฏิโมกข์นะปาฏิโมกข์พระใหญ่สิบห้าค่ำปาฏิโมกข์ก็มาใช้สถานที่นี้ครับ เราเรียกว่าโบสถ์กลางน้ำนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นไม้ ตอนนี้ก็ได้มีการ ปรับปรุงพัฒนาเป็นคอนกรีต เป็นคอนกรีตเสริมเสริมเหล็ก ก็เป็นโบสถ์ในตำนาน ในพระไตรปิฎกนะครับก็ระบุไว้ว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับ เป็นโบสถ์กลางน้ำก็ใช้ทำพิธีต่างๆครับ ก็อยู่ เยอะฮะ เวลาใช้ก็ พระก็ห้าหกสิบรูป นะครับ นี่ก็จะออกทางทางด้านหลังแล้ว อันนี้ก็จะออกทางด้านหลัง ก็จะมีกุฏิของหลวงพี่อึ่งนะฮะ หลวงพี่อึ่ง หลวงพี่อึ่งก็ ครูป้อมชอบแก ชอบแกแสดงธรรม ไพเราะน่าฟังเสียงนุ่มนวลแล้วก็เนื้อหาสาระดีไม่รู้นะ ใครยังไงไม่รู้แต่ครูป้อมชอบแล้วกันครับ ก็ชอบฟังแกนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุฏิหลวงพี่พี่อึ่งนะทางซ้ายมือผมเนี่ย เขียวๆเนี่ยครับกุฏิหลวงพี่พี่อึ่งพอนู่นก็ออกเข้าเขตป่าแล้ว กุฏินี้จำไม่ได้ไม่รู้กุฏิใคร นะครับ จำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ อันนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับเป็นกุฏิของหลวงพี่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้รู้จักแต่หลวงพี่พี่อึ่ง นะเป็นเป็นเป็นกุฏิของหลวงพี่อึ่งก็จะเป็นกุฏินี้ นะผ้ากันแดด อ่า เขียวๆเนี่ยนะครับของหลวงพี่อึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสุดเขตละ สุดเขตวัดละนะฮะ ออกข้างนอกไปก็ จะเป็นเนื้อที่อีกนิดหน่อย เป็นเนื้อที่วัดที่ขอใช้กับป่าไม้อีกนิดหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็ร่มรื่นนะครับน่าร่มรื่นดี นะครับเขียวขจีทั้งหญ้าทั้งต้นไม้ป่า เหนื่อยเหมือนกันนะ เดินนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อย เอาละครับ เอามาชม กันพอสมควร นะครับก็ให้รู้ ให้เห็นว่า วัดเขาประตูชุมพล ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขต ปฏิบัติธรรมของพระนะครับ ครับเดินทางกลับนะครับสวัสดีครับ